สำหรับฝุ่น PM 2.5 นะคะ อย่างที่ทุกคนรู้จักกันดีเนาะ ก็เป็นอนุภาคที่ลอยอยู่ในอากาศนะคะ ถือเป็นมลภาวะที่เป็นปัญหาในปัจจุบันนะคะ ตัว PM 2.5 เนี่ยสามารถผ่านเข้าสู่ทางเดินหายใจนะคะทำให้เกิดอันตรายต่อระบบทางเดินหายใจของเรานะคะ สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงภัทราพรอุดมพรธนกิจ สูตินรีแพทย์และแพทย์เวชศาสตร์มารดาและทารกในครรภ์ โรงพยาบาล BNH ค่ะ วันนี้จะมาตอบทุกข้อสงสัย และเรื่องที่คุณแม่ควรรู้ให้ฟังกันค่ะ
ลูกดิ้นน้อย ไม่ดิ้นเลย หรือว่าไม่ดิ้นนานเท่าไหร่จึงต้องมาพบแพทย์คะ
ก็โดยทั่วไปนะคะ หมอจะแนะนำให้คุณแม่นับลูกดิ้นตั้งแต่หลังอายุครรภ์ 28 สัปดาห์เป็นต้นไปนะคะ โดยวิธีการนับลูกดิ้นมีหลากหลายวิธีมากค่ะ ส่วนใหญ่ที่แนะนำนะคะ ก็จะเป็นตั้งแต่ 12 ชั่วโมงเนาะ ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 3 ทุ่ม ควรจะดิ้นอย่างน้อยเกิน 10 ครั้งนะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งก็อาจจะเป็นการนับในช่วงสั้นๆนะคะ ในช่วง 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมง ควรจะดิ้นอย่างน้อย 2-3 ครั้งนะคะ ถ้าเกิดดิ้นน้อยกว่า 2 ครั้งใน 1 ชั่วโมง คุณแม่ก็สามารถเข้ามาพบหมอได้เลยค่ะ เพื่อตรวจสุขภาพทารกในครรภ์ว่ายัง active ดีหรือเปล่า หัวใจเต้นปกติดีไหมนะคะ
คำถามที่ 7 ค่ะ อาการแพ้ท้องมีกี่ระดับคะ แบบไหนที่เรียกว่ารุนแรง และควรดูแลตัวเองยังไงคะ
ค่ะสำหรับอาการแพ้ท้องนะคะ ก็มีได้ตั้งแต่ในกลุ่มที่แพ้ท้องเล็กน้อย คลื่นไส้อาเจียน แต่ยังพอทานอาหารเองได้ คลื่นไส้แต่ไม่อาเจียน หรือแบบแพ้ท้องที่รุนแรง คือไม่สามารถรับประทานอะไรได้เลยนะคะ ซึ่งในกลุ่มที่แพ้ท้องรุนแรงเนี่ย การที่เราไม่สามารถที่จะรักษาสมดุลของระดับน้ำในร่างกายได้ ทำให้มีชีพจรเต้นเร็ว มีความดันตก แนะนำว่าจะต้องเข้าโรงพยาบาลเพื่อได้รับสารน้ำและเกลือแร่นะคะ มีการตรวจประเมินภาวะขาดน้ำในร่างกาย ประเมินสมดุลของเกลือแร่นะคะ ว่ามีการขาดเกลือแร่หรือเปล่า รวมทั้งมีการให้สารน้ำ การให้วิตามิน B การให้ยาแก้คลื่นไส้อาเจียน เพื่อบรรเทาอาการของคุณแม่ด้วยค่ะสำหรับการดูแลตัวเองเบื้องต้นนะคะ ก็ปกติแล้วเนี่ยหมอก็จะมีตัวยาที่ช่วยแก้แพ้ท้องนะคะ รวมทั้งการรับประทานวิตามิน B6 นะคะ ในปริมาณที่เหมาะสมจะช่วยลดอาการแพ้ท้องได้ การดื่มน้ำขิงนะคะ ก็จะช่วยบรรเทาอาการแพ้ท้องได้เหมือนกัน แต่ในกรณีที่ทำทุกอย่างและกินยาทุกอย่างแล้วยังไม่ดีขึ้น ยังมีอาการแพ้ท้องเยอะ อาเจียนเยอะ อันนี้แนะนำให้เข้ามารับการรักษาที่โรงพยาบาลค่ะ
คำถามที่ 8 นะคะ อาการผิดปกติระหว่างการตั้งครรภ์แบบไหนที่ควรมาพบแพทย์คะ
ค่ะ ก็ขอแยกเป็นไตรมาสเนาะ ไตรมาสแรกนะคะ อาการผิดปกติอย่างเช่นเรื่องของอาการปวดหน่วงท้องน้อยนะคะ มีเลือดออกจากช่องคลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลือดสด เลือดสีน้ำตาลนะคะ หรือมีอาการคลื่นไส้อาเจียน แพ้ท้องเยอะนะคะ ถ้าสมมุติว่ามีอาการผิดปกติเหล่านี้เนี่ยก็แนะนำให้เข้ามาตรวจ 1 คือเพื่อตรวจยืนยันอายุครรภ์นะคะ 2 ดูว่าการตั้งครรภ์นี้อยู่ในโพรงมดลูกจริงหรือเปล่า เพราะว่าในส่วนของไตรมาสแรกเนี่ยก็มีปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ เช่น ภาวะแท้งหรือการตั้งครรภ์นอกมดลูก ที่จำเป็นจะต้องตรวจวินิจฉัยยืนยันให้แน่ชัดก่อนสำหรับในส่วนของไตรมาสที่ 2 แล้วก็ไตรมาสที่ 3 นะคะ อาการผิดปกติที่แนะนำให้มาพบแพทย์นะคะ อย่างเช่น อาการที่แสดงออกว่าเริ่มจะมีการเจ็บครรภ์นะคะ มีอาการท้องแข็ง ท้องปั้นแข็งเป็นลูกนะคะ มีการปวดหน่วงลงก้นเนาะ มีมูกเลือดออกจากช่องคลอดนะคะ มีน้ำใสไหลออกจากช่องคลอดนะคะ มีปัสสาวะแสบขัดนะคะ มีไข้เนาะ อันนี้ให้รีบเข้ามาที่โรงพยาบาลนะคะ รวมทั้งอาการอื่นๆนะคะ ที่บ่งชี้ถึงว่าจะมีโอกาสเกิดภาวะแทรกซ้อนในระหว่างตั้งครรภ์นะคะ เช่น ปวดหัวตาพร่ามัวนะคะ มีจุกแน่นลิ้นปี่มีเรื่องของขาบวมนะคะ อันนี้ก็แนะนำให้เข้ามาพบแพทย์เช่นกันนะคะ อีกหนึ่งสิ่งที่ควรจะเน้นย้ำนะคะ ก็คือในเรื่องของการนับลูกดิ้นนะคะ คุณแม่ทุกคนควรจะนับลูกดิ้นในทุกๆวันนะคะ ก็ถ้าสมมุติว่าเราพบว่าลูกดิ้นน้อย หรือว่าดู active น้อยกว่าปกติ ก็แนะนำให้เข้ามาตรวจก่อนนะคะ
คำถามที่ 9 ค่ะคุณหมอ อยากให้คุณหมอแนะนำเทคนิคกระตุ้นพัฒนาการของทารกในครรภ์หน่อยค่ะ
ค่ะจริงๆเริ่มต้นได้ตั้งแต่ในการดูแลตัวเองของคุณแม่นะคะ ตั้งแต่ในช่วงที่ลูกน้อยยังอยู่ในครรภ์ในช่วงที่มาฝากครรภ์มาเจอกับคุณหมอนะคะ การรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ รับประทานวิตามินบำรุงในส่วนที่หมอสั่งให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรดโฟลิกนะคะ ตัวแคลเซียมแล้วก็ธาตุเหล็กนะคะ การรับประทานยาบำรุงสม่ำเสมอ ก็จะช่วยให้การตั้งครรภ์มีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ก็หลีกเลี่ยงอาหารที่ไม่ควรทานนะคะ อย่างเช่นแอลกอฮอล์นะคะ หรือการสูบบุหรี่นะคะ พวกนี้ก็จะมีผลต่อพัฒนาการของเด็กน้อยในหลังจากที่ตั้งครรภ์แล้วก็รวมถึงตอนที่คลอดออกมาด้วย ทีนี้ในเรื่องของการดูแลตัวเองทั่วๆไปนะคะ อยากให้คุณแม่เนี่ยอยู่ในอารมณ์ที่ค่อนข้างดี สิ่งแวดล้อมที่ดีนะคะ สภาพแวดล้อมที่มีแต่ผู้คนรายล้อมที่ support จิตใจนะคะ การอ่านนิทานนะคะ ให้ลูกฟังก็สามารถทำได้ตั้งแต่อยู่ในครรภ์นะคะ เพราะว่าตั้งแต่หลัง 26-28 สัปดาห์เนี่ยก็สามารถอ่านหนังสือหรือนิทานให้ลูกฟังได้แล้ว ก็จะช่วยกระตุ้นพัฒนาการของลูกน้อยไปด้วยค่ะ
คำถามที่ 10 ค่ะคุณหมอ ฝุ่น PM 2.5 มีอันตรายต่อคุณแม่และลูกในครรภ์อย่างไรคะ
สำหรับฝุ่น PM 2.5 นะคะ อย่างที่ทุกคนรู้จักกันดีเนาะ ก็เป็นอนุภาคที่ลอยอยู่ในอากาศนะคะ ถือเป็นมลภาวะที่เป็นปัญหาในปัจจุบันนะคะ ตัว PM 2.5 เนี่ยสามารถผ่านเข้าสู่ทางเดินหายใจนะคะทำให้เกิดอันตรายต่อระบบทางเดินหายใจของเรานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณแม่ตั้งครรภ์ทุกๆคนเนี่ยควรจะมีการศึกษาตรวจสอบสภาวะอากาศในแต่ละวันก่อนนะคะ โดยเราสามารถเช็คได้จากแอปพลิเคชันนะคะ ถ้าในกลุ่มที่เป็นสีเขียวหรือสีเหลืองเนี่ยก็ถือว่าโอเคสำหรับหญิงตั้งครรภ์นะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นสีส้มสีแดงขึ้นไปเนี่ยก็ค่อนข้างอันตรายเนาะสำหรับคุณแม่ที่ตั้งครรภ์นะคะ การที่เราได้รับ PM 2.5 เข้าไปเนี่ยจะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะทารกน้ำหนักน้อย ตั้งแต่อยู่ในครรภ์นะคะ เพิ่มโอกาสการเกิดการคลอดก่อนกำหนดนะคะ ภาวะทารกโตช้า รวมทั้งยังเพิ่มโอกาสเสี่ยงในการที่ลูกของเราเนี่ยจะเกิดภาวะภูมิแพ้หลังคลอดได้ด้วย แนะนำให้ใส่ตัวหน้ากากอนามัยนะคะ เพื่อป้องกันตัว PM 2.5 ไม่ให้เข้าไปสู่ระบบทางเดินหายใจของเรา แล้วก็ส่งผลเสียต่อลูกน้อยในครรภ์ด้วยค่ะ สำหรับคุณแม่ที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะคะ หมอก็อยากจะแนะนำให้เข้ามาฝากครรภ์ตั้งแต่ในช่วง 3 เดือนแรกหลังจากที่ทราบว่าตั้งครรภ์เพื่อได้รับการดูแลตามมาตรฐาน ไม่ว่าจะเป็นการตรวจอัลตราซาวด์การตรวจเลือด การคัดกรองดาวน์ซินโดรม เพื่อประเมินความเสี่ยงต่างๆ จะได้วางแผนดูแลการรักษาเพื่อให้มีประสิทธิภาพที่สุดค่ะสำหรับโรงพยาบาล BNH นะคะ ก็เป็นโรงพยาบาลแม่และเด็กที่มีทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ด้านเวชศาสตร์มารดาและทารกในครรภ์ที่ให้การดูแลการตั้งครรภ์ความเสี่ยงสูง ตั้งแต่ระยะฝากครรภ์ไปจนถึงระยะคลอด เพราะความปลอดภัยของคุณแม่และลูกน้อย เป็นสิ่งที่โรงพยาบาลให้ความสำคัญสูงสุดค่ะ เรื่องแม่และเด็กให้ BNH ดูแลนะคะ